วันนี้เราก็จะมาทำอะไร วันนี้เราก็จะมา เปิดใช้งานฟาร์มทั้ง5ฟาร์มแห่งนี้นะครับผม
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Pocket Edition 1.20.80 กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดใช้งานฟาร์มทั้ง5แต่เพิ่ง อันนี้ ไม่ใช่เอานี่มา ซึ่งวันนี้เราก็จะเปิดใช้งานทั้ง5ฟาร์มนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะตัดขนแกะก่อน เพื่อจะคราฟไปเตียง แล้วก็เอาเตียงอะไปให้ NPC มันนอน แล้วก็ให้มันขยายพันธุ์นะ นั่นขออนุญาตตัดแกะของแกะสักพักนึงสักพักใหญ่เลยแหละนะ ดีเพภาพ เริ่มตอนนี้ผมก็ตัดของแกะมาได้ พอสักพักกันนะ เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ไปเก็บไม่ใช่เอาไม้มา เฮ้ยไม่ใช่ เอาออกมาดิจะคัดเตียงได้ไงล่ะถ้าไม่มีไม้ กับของแกะ จากเตียงของเรียบร้อย นอน อารมณ์สวัสดิ์ตอนเช้า ในรู้ซิว่ามันมีของแกที่ต้องเหลือหรือเปล่านี่ ในอีกมีไหม นี่ด้วยอีกตัว แล้วก็ ไหนอีกวะ ย่ามไม่มีแล้วไงของแกมันก็เลยไม่ค่อยมีนั่นเราออกไปเลยละกัน เข้าไปสู่ตัวเนเธอร์เพื่อไปสร้างฟาร์มเหล็กทั้ง5ฟาร์มต่อนะ มีของต้องการเอาไปไหม น่าจะ โอเคแล้วแหละ ไปเข้าไปตัวเนเธอร์ ตอนนี้ก็ เชียดน้องเขียวเพิ่ง ขออย่าเพิ่ง ถ้ามึงชอบกวนใจจริงๆอ่ะตีที แล้วก็ตาย ต่อไปผมก็จะเอาเป็นว่า อันนี้นะ อันนี้ทิ้งเอาเองไปเก็บ จะทิ้งทำไมล่ะไปเก็บเอาเตียงมานี่ไปเก็บ ต่อไปเราก็จะเอาบล็อก ไอเดียบล็อกหินแล้วกัน หินเรียบกับหินราบ แล้วก็ไม้ด้วย อันนี้ก็เป็นพวกหินที่เผาแล้วนะเอามา นอนดีกว่า มืดละ นอนด้วยมันก็ได้ save ในเวลาเดียวกัน นอนยังไม่ได้เหรอ นอนยังไม่ได้เราก็มา craft ของรอแล้วกัน craft ไป นี่เป็น add-on ที่แบบโคตรสะดวกสบายมากๆเลย เอาว่าตรงนี้เป็นทางเครื่อง นอน เอ้ยเหนื่อย วันนี้เหนื่อยแน่ เอาลุงสวัสดิ์ตอนเช้า ตอนเนี้ย ผมก็คิดว่าทำไมผมต้องมานัดน้ำหรอ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไม่ถึง120บล็อกไง128บล็อกนั่นแหละ ผมกลัวว่าทั้งอะไรวะฟาร์มกลางอ่ะกับฟาร์มริมอ่ะมันจะเกิดพร้อมกันไง ไม่นึกว่ามันจะชงไง จะพูดไงให้มันเข้าใจดีวะคือว่ามันจะไม่ทำงานไง นั้นผมขอตัดตอนที่ทำเสร็จแล้วแล้วกัน
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังมา ทำ ฟาร์มต่อนะ ก็คือเอาแครอทไปให้ NPC นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ ไปตายมา ก็คือออกเกมแบบ ออกเกมไปเลยอะไม่ได้ออกเกมไป save นะ นั่นแหละ ผมตายผมเลยเข้ามาอีกทีหนึ่งปุ๊บผมเลยตาย โดนซอมบี้ฆ่าตายนะครับ แต่ถ้าเสียดายมันก็เสียดายของไหม มันก็มีแต่ผักอะนะ มันไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่อ่ะ แม่งเป็นอะไรตายที่แบบว่าตายข้างโง่เลย แบบเออ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแค่เป็นพวกผักเนี้ย นะผักเนี้ย แล้วก็เป็นพวกเหล็กนิดนึง มันก็ไม่สำคัญอะไรมาก เพราะเรามีฟาร์มเหล็กอยู่แล้ว ชิวๆครับจังหวะนี้ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะ อีกหน่อยผมก็จะขยายไปอีกนะตรงนี้ อุ้ยต้องใหญ่ๆใหญ่ไปจากนู่นอ่ะ สุดอยู่นู่นอ่ะ ชิวๆครับจังหวะนี้ไป ผมว่าพอละ แค่นี้พอ พัมกิ้งเหรอ ต้องการไข่ดิ ถ้าอย่างนั้นเรามีอะไรที่น่ากินบ้างวะ ที่น่ากินเหรอ แตงโม คุกกี้ก็ได้คุกกี้มา อย่างน้อยเราก็มีคุกกี้อยู่ ไป ตอนนี้ผมย้าย NPC ไปแค่ อีกหนึ่งจุดนะตอนนี้ NPC ที่ต้องถูกย้ายไปอ่ะเหลือ2จุดนะ เหลือ2จุดคืออะไร เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูนะว่าอีก2จุดคืออะไรกัน แป๊บหนึ่งรอลูกโลกแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมไปทำอะไรมา เจ็บ2รอบไหมไม่เป็นไร ไปต่อ ไปตรงไปเรื่อยๆ คุกกี้นี่เราซื้อจากไข่วะ ไอตัวขายผักปะ ถ้าจะไม่ผิดมันมีใช่ปะคุกกี้อะ แต่อีกอย่างนั้นอย่าเอาคุกกี้ไปให้นกแก้วกินนะเข้าใจไหม เอาเถอะน่าเชื่อผมน่า คุกกี้มันต้องมียาพิษชัวร์เลย เพราะว่าวิลเลเจอร์มันยังไม่กินเลย คุกกี้น่าจะมียาพิษ ไป ต่อ นี่อะผู้บ้าเลยเนี่ย นี่มาถึงละ นี่ฟาร์มเหล็ก ผมก็สร้างเกือบเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ไอ้ฟาร์มตรงนี้ผมย้าย NPC มาแล้ว2ตัว ย้ายมาจากฟาร์มตรงนู้นอะ ตอนนี้ก็จะเหลือฟาร์มข้างหน้านู่นหนึ่งฟาร์ม แล้วก็ซ้าย ที่ต้องการ NPC นะ หรือวิลเลเจอร์นั่นแหละ ว่าไงน้องหมา บล็อกเราอยู่ไหนวะ นี่เขายืมบล็อกเลยนะ เอาเป็นตัวไหนดีซ้ายก่อนล่าง วิธีครึ่งก็ครึ่งแบบนี้แหละ เพราะตอนนี้มันโกเลมมันยังไม่เกิดไง อ๋อ ช่างเถอะไปไป เนี่ยร่องรอยแห่งการย้ายก็มาเนี่ย โอ้ยต้องมาเคลียร์ เราก็จะเปิดใช้งานฟาร์มนี้ ก่อน ฟาร์มตรงนี้แล้วก็ฟาร์มข้างหลังเราด้วย อย่าเพิ่ง แล้วก็ ไปทางนี้ แจ๋ว ทุบถ้วย2บล็อกที่ออก เพราะว่าโกเลมมันจะเดินไปติด แล้วมันก็จะไม่โดนฆ่าดี เยี่ยมเบเจยังไม่ตายนะ เฮ้ กี่ตัวเอ่ย อย่าตกนะสวย มันทำงานไง มันจะมีลูกไหมเอ่ย เอาไปสักอัน โอ้ยเสียงนกขู่เอาซอมบี้ เอ้า ลงไปหมา ตายเองอะ เมื่อไหร่จะมีลูกพวกแก เอ้าโทษที ยังไม่โอเคยังไม่ตายนะ ใจเย็นๆรักกันแล้ว รักกันแล้วรักกันแล้วความนี้ กว่าจะโตกว่ามีโกเลมเกิดอีกโอ้โห ช้า เรียบร้อยได้แล้วหนึ่งตัว เอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วอยากได้อีกเยอะ ภูเขาอยู่เนี่ยโคตรสวยงามเลย แถวนั้น สวย เจ๋ว แสดงว่าเราต้องมองไปทางอื่นสินะ ไอ้พวกป้าไอ้พวกโรคจิต มีใครรับประโยคไหมเอ่ย ก็ได้ฆ่าทิ้ง ไอหมาหัวเน่า ไอหมาหัวเน่า ไว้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 โดนพวกตายพวกโอ้หมาหัวเน่าไอ้พวกนั้นมีคู่ แต่แกมีคู่ ไอ้หมาหัวเน่า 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 แกคือหมาหัวเน่า เข้าใจไหม แกคือหมาหัวเน่า ไอ้พวกนั้นมีคู่ แกไม่มี ไอ้หมาหัวเน่า ไอ้หมาหัวเน่า ถือว่าจะบอกใครนะ อ่ะ ถือว่าจะบอกใครนะเข้าใจไหม เก็บไว้ความลับ ไอ้พวกนั้นเป็นหมาหัวเน่า ใช่ไหม แกได้กินอิ่มๆ ส่วนพวกนั้นมันก็ได้อดตาย ถ้ามีลูกเยอะ เข้าใจไหม เอาอีก เอาอีก ลูกดกวะ monster อย่างเยอะอะตรงเนี้ย ไม่ต้องแปลกใจหรอก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ฟาร์ม monster มันก็เยอะเป็นพิเศษ เอาอีก เอาอีก เร็ว จะไม่ไปจนกว่าพวกแกจะไม่มีลูก เยี่ยมร้อย แย่แย่แย่ เยี่ยมแมวเกิดแล้ว หมู่บ้านเริ่มใหญ่ขึ้น แมวมันก็เลยเกิด เยี่ยมบอย เอาอีก ถ้าฟาร์มตัวนั้นทำงานได้ แล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปไกลไปยังนู่น ถ้าตัวนี้เกิดนะ มันก็จะ ประหยัดเวลาไปตั้งครึ่งหนึ่ง เพราะสายเนี้ยมันเชื่อมต่อไปสายข้างหน้า และสายข้างหน้ามันก็เชื่อมต่อไปได้อีก2สาย คือซ้ายกับตรงไป เยี่ยม ฟีเจอริงกันได้ลูกหลายคนจัด เอาอีก เอาอีก เร็ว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  ให้ละ ว่าต้องมีอีกตัวหนึ่ง เชื่อปะ เอาว่า ไอคนนี้มันเนื้อห่อปะ ได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย นี่มัน ฟีเจอริงแบบ3คนนี่ว่า มันคือเกย์ พวกมันคือเกย์ แล้วหมาเราอะ ขออนุญาต FK ตรงนี้สักพักหนึ่งนะ เพราะว่าเราต้องรอให้พวกนี้มันได้ลูกเยอะ ซอมบี้แม่งเยอะมาก เอาอีป้าพวกแก 1 2 3 4เอ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว 9 10 11 12ตัวละค่าอีกประมาณ8ตัว เยี่ยม ว้ายฟาร์มตัวนี้มันจะครบไหม20ตัว มีโอกาสเป็นทุกคน หนึ่งในนี้มันต้องมีตัวที่ไร้ประโยชน์เชื่อปะ ใครกันนะที่จะได้เป็นตัวไร้ประโยชน์ ไอหมาหัวเน่าไอหมาหัวเน่า สมน้ำหน้าแล้วเขาไม่เลือกแกเขาไม่เลือกแกเขาเลือกคนอื่นแกทำไป ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่เลือกมึงอยู่แล้วไอ้โง่ เข้าใจไหมเขาก็ไม่เลือกมึงหรอก เขาก็ไม่ได้เลือกมึงหรอก ป้าบอกครับผมไม่ได้ว่าผู้พี่ครับ ผมไม่ได้ว่าผู้พี่ครับผู้พี่เป็นคนดีครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรพวกพี่ครับพวกพี่ก็เชิญกันต่อนะครับผมต้องการ ABC และก็วิลเลจเจอร์เยอะครับผมไม่ได้ว่าอะไรพวกพี่เลย ใช่เขาไม่รักมันเขารักคนนั่งอ่ะ วายเขาไม่รักมึงจริงไหมเนี่ยพวกมึงไม่รักกันจูจีเขาไม่รักมึงสมหน้าไป What? เฮ้ย อาคินี่มันอาคินี่ว่ะ เดี๋ยวเอ้ยฮาคิเฉย What the hell นี่มันซอมบี้ฮาคินั่นเอง โอ้พระเจ้าอ่ะมันไม่ยอดเยี่ยมเลยอ่ะแล้วมีไม้มันอะไรตรงนั้นวะ เจริญพร ทีนี้พวกแกก็วิชีลิ่งกันได้สบายแล้วไม่มีใครมาแอบดูพวกแกแล้วเข้าใจไหม เชี่ยซาบี้ตีได้ไงวะกูได้แปลกใจจริงๆเลยซาบี้ น่าจะไม่มีแล้วมั้งครอบครัวใช่ป่ะพ่อแกไม่มีใช่ไหม มีเปล่ามีเปล่า เอาว่ะอีกตัวหนึ่งว่ะกูแปลกใจว่าไอ้ซอมบี้มันตีได้ไงวะ แล้วมันตายเนี่ยประเด็นอะ ไปเถอะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย กระตุกว่ะ เออ ช่วยกันหน่อยดีมาก กระตุกมากเลย เฮ้ยสวัสดี จัดการ จัดการโอ้ ชิบหาย นี่มันเรียกว่ากรรมนี่ว่ากรรมต้องสนองที่กูปล่อยที่มันขาดตายไอ้บ้าอ้าขอโทษ เชี่ย ไปฆ่าหมาตัวเอง <laughs> ผมไปฆ่าหมาตัวเอง เชี่ยเยอะมาก ยิงใส่ซอมบี้เลยดีมาก ตรงนี้ monster ไม่โคตรเยอะเลย เชี่ยแมงมุม ใหญ่ไม่พอ monster เป็นโคตรเยอะ ตรงนี้แต่เราต้องเอาเตียงมาเพิ่ม เพราะเตียงไม่พอ มันก็ขยายพันธุ์ได้นะแต่เตียงไม่พอไง มาแล้วครับ ท่านผู้ชมคนชอบหมี เอาดิโชว์ดิโชว์ด้วยกัน ไม่ว่ะเพราะว่ามันเป็นตอนคืนเหรอใช่ไหมแล้วนั่นเราก็ต้องนอนเพื่อข้ามเวลาไปตอนเช้า เยี่ยมบอย เยี่ยมมีสัตว์ปิงกันแล้ว เกมแค่นี้น่าจะได้ไม่กี่ตัวหรอก เพราะตอนนี้มันก็เป็นหมู่บ้านใหม่ เอาอีกเอาอีก เยี่ยมได้หนึ่งตัวละ ครอบครัวนั้นน่าจะเร็วกว่าครอบครัวนู้นหรือเปล่านะ บอกคำเดียวตัวนี้ทำงานเสียงดังมาก เพราะเนี่ยเดี๋ยวนะ ถ้าประมาณ20ตัวจะเป็นไง เนี่ย โอ้ถ้า20ตัวนะโอ้นกขู่ตาย เอาว่ะ ไอตัวนี้ไม่แย่งไอตัวนี้ว่ะแต่ว่าไอตัวนี้มันเนื้อหอม ส่วนไอเชี่ยเนี่ยก็เป็นมังหัวเน่าที่มันไม่มีใครเอา เยี่ยมบอย ฟีเจอริงงานคนละคู่ว่ะ นี่มันสไตล์ญี่ปุ่นนี่ว่ะ ญี่ปุ่นจะชักเลย พวกแกคงจะได้แรงบันดาลใจจากญี่ปุ่นสินะ เข้าใจป่ะ เยี่ยมบอย ต่อไปก็เป็นคู่นี้ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วมั้ง อีก2คู่อะ ระวังพวกแกจะไม่มีเตียงนอนนะเฮ้ย ถ้าพวกแกยังชีวิตจริงอย่างเงี้ย เยี่ยมบอย อ่ะแถมให้ถึงเตียง ขอโทษขอโทษ เยี่ยม เพียงว่าเตียงนี้มึงจองใช่ไหม เรียบร้อยยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วนั่นเราก็ขอคืน จะมีต่อไว้น่าก็ได้เคสสักพักหนึ่ง โยนี่อันนี้คือเซนเจนาวักแค่แรงนักมึงเอากระลังอะ เอ้ยน้องแก้ว กินคุกกี้เปล่ากินเปล่ากินเปล่า กินคุกกี้เปล่าเนาะ เอ้ยขอโทษ เฮ้ย เฮ้ยน้องแก้วกินคุกกี้เปล่า อร่อยนะ เอ้ยตัวเป็นสีนะ เอ้ยตัวเป็นสีเป็นสีแดงด้วย เพอร์เฟกต์ว่ะ นี่มันแบบว่าชีวิตมันแบบโอ้สงสัยเฮ้ยน้องแก้วน้องแก้วคุกกี้เรา เฮ้ยนายเป็นอะไรอะตัวเป็นสีได้ด้วย อี ดีไอ้แถวนี้มีนกแก้วด้วย ไปกันนะพวกแกมันคงไม่มีลูกก็แหละ ชิบหายเชื่อน้องเขียวมาใจเย็นเพื่อนกูจะพูดไม่เสร็จแล้วมึงไปกันติงกูชิวกูไป โอเคไม่เสียหายอะไรมาก เกือบไปวันแล้วคือ เกือบไปวันแล้วเกือบไปไต้หวันแล้ว เกี่ยวอะไรกับไต้หวันวะ ฮะ ไปหวัน กับไต้หวัน มันคนละประโยชน์กันเลยนะ นี่นายหล่อเลยแป๊บ นะนายหล่ออะไร ได้ละ ไปเอาเหล็กเพิ่ม คุกกี้แม่งก็เป็นอะไรที่แบบว่าให้อาหารที่แบบน้อยมากๆเลยนะ ไม่คุ้มที่จะซื้อ ก็เดียวหิวก็เดียวหิว ตัวนี้มันเป็นมหาสมุทรไง ฟางใหญ่แถมแหลกด้วยเพราะว่ามันมีปลาเยอะ ไปดีลามึ โกเลมยังไม่เกิดใช่ไหม ไม่เอาไป เตียงด้วย เยี่ยม น่าจะครบแล้วแต่ไอ้ตัวนั้นอะทำไมกูเลยไม่เกิดวะ บั๊กเหรอ เราไปเช็คดูก่อนนะว่าโกเลมมันอยู่ไหม ก็ไม่ตกค้างนี่ว่ะ ทำไมโกเลมไม่เกิด วิลเลจเจอร์ก็ไม่ตายนะ น่าจะไปตอนกลางคืนแล้วมั้งที่โกเลมมันไม่เกิด ว่าฟาร์มตัวเนี้ยมันไม่ได้ เพราะว่าฟาร์มตรงเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับตรงนู้น เพราะงั้นแล้วตัวนี้มันควรจะเกิด ตามปกติของตัวเกมเลยครับ เราดูตอนเช้าก่อน เราต้องให้เวลามัน ให้เวลาเหรอ ขอเหล็กสัก 2-3 ก้อนก็ได้ไหม จะค้าเป็นอาวุธเหล็กก่อน ตอนนี้โทรศัพท์ผมเริ่มแล้ว นั่นผมขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ไหวละ นั่นก็ บายครับ เจ็บไปนั่งตายเถอะ ขอร้อง ตายไปเถอะเองอะ บ๊ายบาย